ชมเรือลากจูงท่านผู้ชมสามหัวเรือลาก โอ้ เข้าสามแยกน้ำวนนะคะ เลี้ยวมาแล้วก็ไหลเลยค่ะ ลำซ้ายมือไหลแล้วนะคะตับโสพล อืมลำกลางก็ไหลตาม กระแสน้ำเจ้าพระยาไหลแรงท่านผู้ชม เอาได้สวยมาก ลำฝ่ามือรามเทพนะคะ ลำลำกลางสอตะวันนรัตน์ ลำโสพลนัมเบอร์เจ็ดค่ะ เข้าสวยมากขบวนนี้ เห็นหลังคาเขียวๆเรือตรงท้ายเรือขนาบข้างนะคะขออภัยท่านผู้ชม อ่า มีตลังใส่เสื้อชูชีพ ดีมากๆเลยค่ะ ขอชมเชย เข้าสวยเข้าสวยนุ่มเลยเข้านุ่มมาก เรือตรงท้ายนะคะท่านผู้ชมฟันกระหม่องอยู่น่ะ เห็นอย่างนี้วิ่งไวนะคะท่านผู้ชมเดินตามไม่ทันนะคะต้องวิ่งตาม วิ่งตามก็เล่นเอาหอบ ตุ้มเคยวิ่งมาแล้ว <laughs> หลังคาเขียวๆเรือขนาบข้างถอยหลังยาวๆ จะไปรับขบวนใหม่นะคะ มาแล้วชมหน้าเรือส่งท้ายควันขโมงเมื่อสักครู่ อืม ปอทรัพย์มงคลค่ะ ภาพอาจจะไม่คมชัดนะคะท่านผู้ชมฝนก็มาแล้วก็นี่ก็สิบแปดนาฬิกากว่าๆแล้วนะคะ ภาพจะมืดเรือเข้าช่วงมืดค่ะ ฝนลงเม็ดไปปล่อยปล่อยปลายปล่อยปลายนะคะ ขอบคุณขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เรือก็ไปนู่นแล้ว วันนี้เข้าได้สวย ไปแล้วนะคะ